วิธีปลด Quest Awaken 2 นะครับ ซึ่งมันจะเป็น Quest เนี่ยครับ skill พวกเนี้ยผมจะทำการปลดมันนะฮะ เงื่อนไขของ quest ก็คือ CP เราต้องถึง 170,000นะครับ ถึงจะปลดได้ แล้วก็เลเวล 70 ขึ้นไปนะครับ ก็ผมมาเริ่มกันเลย มาที่ quest เนี่ย มันจะมี quest ปีกสีฟ้าๆอยู่ครับ
네,
เนี่ยครับ รับมาเลย เนี่ยฮะ เงื่อนไขก็คือ Combat Power ต้อง 170,000 ขึ้นไปนะครับ
역시 너
จะปลดได้
기묘한 분위기를 좋아해. 빨리
นี่นะผมปลดมาแล้ว
내 주소 공간에서 뵙죠.
ปึ๊บ นะฮะ มันจะว้าไปเลย โอเค ส่วน quest side quest main เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกอีกทีนะ ว่า quest side quest อะแต่ละ quest นี่มันจะปลดอะไรยังไงนะครับผม โอเค ส่วนนี้มาปลด quest Awaken ก่อนนะครับ นะฮะขั้นแรกมันจะเข้ามาในดันนะครับ ก็ ฆ่ามันปกติ ลืมบอกไปของชมพูนะครับ แนะนำให้ลากแหวนกับรองเท้านะครับ มาไว้ใน shortcut skill ด้วยนะครับ จะสามารถกดได้นะแหวนจะกดเป็นวงแหวนนะครับ ส่วนรองเท้าจะทำให้วิ่งเร็วขึ้นนะ แล้วเป็น super armor ด้วย โอเค ครับ เคลียร์ quest เวมอนไปเลย เลย นี่ เหลืออีกไหม หมดแล้วนะ นะครับ ส่วนนี้เป็นเนื้อเรื่อง แต่ละสายจะเนื้อเรื่องจะไม่เหมือนกันนะครับ ส่วนผมเป็นดูมเบตจะเป็นสายนี้
내 마검이 뵐 수 없는 것이라 세상에 없다.
เนี่ยครับ พอผ่านแล้ว quest จะยังไม่เสร็จทันทีนะฮะ เราต้องไปลงดันอื่น นะครับ พอเสร็จแล้ว มาส่ง quest ตรงนี้ นะครับ quest ต่อไป มันจะให้เราไปลงดัน
이런
เมือง ของมันนะครับ แต่ละอาชีพ แต่ละ สายอาชีพ แต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะฮะ บางคนจะลงดันอีกเมืองหนึ่ง เมืองนู้นเมืองนี้ก็แล้วแต่อาชีพที่ท่านเล่นนะฮะว่า เขาจะให้ไปไหนนะครับ ส่วนอาชีพผมมาเมืองนี้ใช่ไหม ต้องมาส่ง quest โอเค ตัวดุมเบะมันจะมาตรงนี้นะครับ พอรับมาแล้ว quest มาให้ไปลงดัน2ดันครับ ซึ่งดุมเบสผม dungeon จะอยู่แถวแถวเมืองเนี่ยฮะ ถ้าสมมุติว่าเข้าดันจะไม่เจอดันใช่ไหมครับ ให้ลองมาแถวแถวเมืองข้างล่างดูแถวแถวเมืองรอบๆดูนะฮะ มันจะมี quest อยู่ โอเค นะครับ quest น่าจะอยู่เมืองนี้ เนี่ยฮะไม่ก็อย่างนี้ก็ได้ กดตัว L นะฮะ มันจะมีชื่อดันบอกอยู่เวลาให้กดตัว N เปิดแผนที่มา ดูซิว่าเมืองนี้จะมีชื่อ ดันไหมฮะส่วนผมน่าจะมีเมืองนี้แหละ เนี่ยผมเข้าไปเลยดูสิ นี่อย่างเนี้ยเป็น Quest Awake นะฮะ เข้าไปเลย ต้องลง2รอบนะฮะ ลง2รอบ ก็ทำการลง นะครับ ลงไปเลย นี่เนี่ย
흐트러져.
สิ่งที่พวกกระจอกขออนุญาตนะโอเค ลงไปเลยพวกกระจอกนี่เนี่ย คิดจะอยากมาสู้ดูเบต โอเค นะครับ อันนี้คือผ่านนะครับเราต้องลงอีกรอบ
서 사 람을 대하는 건 눈을 떠버린 것 같.
ต้องลงอีกรอบถึงจะผ่านอันนี้ เนี่ยเราลงไปแล้ว1รอบ ต้องลงทั้งหมด4รอบนะฮะเดี๋ยวขอตัวไปลงดันก่อนนะครับ กด F4 ไปเลยลงอีกรอบหนึ่ง พอลงเสร็จแล้ว เรียบร้อยรอบที่2นะครับ
아무래도 사람을 빼는 건 눈을 떠버린 것 같.
นี่ รอบที่2เสร็จแล้วมันจะไม่มีดันใช่ไหมครับ แล้วก็กลับเมือง บางอาชีพดันเจียนมันก็จะอยู่ที่ quest รับ quest นะฮะไม่ต้องย้ายเมือง แต่บางอาชีพจะย้ายเมืองนะครับซึ่ง แต่ละอาชีพผมก็ไม่รู้ว่าจะย้ายไปเมืองไหนบ้างนะส่วนดุมเบะก็ เมืองนี้เสร็จน่าจะมาเมืองนี้มั้ง เท่าที่ดู บางอาชีพก็ย้ายไปมั่วเลย บางอาชีพก็สบายลงดัน2ครั้ง4ครั้งก็ผ่านละ โอเค อาจจะเมืองนี้แหละบัดดีเพื่อน ขวดย่อยไม่ต้องสนใจ นี่ครับเมืองนี้จริงๆด้วยลงเลย2รอบเหมือนเดิม2รอบเหมือนเดิม โอ้ลงชิวมาก
또 이건가?
ปึ๊บ บอสแล้ว นี่ skill เดียวบอสก็ตาย
아무래도 사람을 베는 말 눈을 떠 야
ผ่านไปแล้วรอบหนึ่งนะฮะต้องเหลืออีกรอบ ปึ๊บ ผมไม่ได้กดพรีเมียมด้วยช่างมันเถอะมาอีกรอบจัดไป จัดไปจัดไป ลุยแม่งหมด ของเขิงไม่ต้องสนใจก็ได้ฮะดันพวกนี้ ตายดิ อ๋อ ตายแล้วเหรอ โอเคเหลือตัวหนึ่ง ไปเลย เรียบร้อย
마그로 이걸로 만족했나?
โอเค เสร็จแล้ว มันจะผ่าน quest เนี่ยครับ กดตัว L เลย เนี่ย quest เสร็จแล้วมันให้ไปส่งเมืองลีออนนี่นะฮะ คือมันจะให้มาส่งเมืองนี้นะครับ เราก็ไม่ต้องคิดมาก warp ไปเลยฮะ นี่เสียค่า เดินทาง 2,000 บาท นิดเดียว warp ไปส่งเลย แต่ละตัวจะส่งไม่เหมือนกัน โอเค มาส่ง quest ครับ เรียบร้อยเราจะได้ quest ที่ อีกอันมานะครับ โอเค quest นี้ส่งที่แมวตกปลา นะครับ มาตกปลาตรงนี้ โอเคส่ง quest ปุ๊บ เราได้ quest นี้มา ซึ่ง quest เนี่ย เราสามารถ ซื้อในตัวแมวได้นะครับ ก็คือ เราต้องซื้อกล่องนี้มา5กล่องนะครับเพื่อเปิด ได้นะครับของชิ้นนี้นะครับ ซื้อมาเลย5กล่อง ต้องใช้หิน Pile of Blue นะครับซึ่งอันนี้หินนี้ได้จากการฟาร์ม dungeon ของเวล70นะครับ เวล70ฟาร์มไปเรื่อยๆก็ได้นะอันนี้คือโกลาพิษได้มาจากการย่อยของทองนะครับผม เดี๋ยวผมซื้อมาเลย5อันต้องซื้อมา5อันพอครับ เผื่อเปิดแล้วได้ จะได้ไหม โอเคเปิดไม่ได้ นะถ้าเปิดได้ปุ๊บก็ส่ง quest ได้เลยฮะส่วนผมมันส่งไม่ได้ไง ก็เลยมี5ใบ เปิดแล้วได้มา5ใบใช่ไหม ไม่ต้องสนใจครับเนี่ยซื้ออันล่างเลย เนี่ยซื้อ5ใบ ใช้5นี้โอเคซื้อมาปุ๊บ กดไปเลยนี่ผ่าน quest แล้วนะครับ ไม่ต้องเสียเวลาซื้อมากมายลุ้นมากนะซื้อ5ใบ5กล่องพอ โอเคเราผ่าน quest แล้วใช่ไหม ต่อไป โอเค quest ต่อไปมาให้ไปไหน quest ต่อไปนะครับมันให้ไปเมืองคอกเวล เมืองนาฬิกานี่แหละแล้วก็ทำการย้ายแนวไปเลย ย้าย channel เนี่ยไปเลยแนว10เมืองคอกเวล โอเค นี่ย้ายมาแล้วแล้วก็ทำการส่ง quest ข้างบน ปึ๊บ เนี่ยครับส่ง quest แล้วไม่ให้ไปลงดันหญิงสาว นี่นะแล้วก็ไปเลย ลงแป๊บเดียวนี่ฮะ ลงครั้งเดียวพอ เพื่อผ่าน quest นี่ ลงง่ายดันนี้ไม่ต้องคิดมาก skill เดียวก็ตายได้ กด skill EX ดูดไป แป๊บเดียวนี่แน่ ปุ๊บปุ๊บ ลงไป ไม่ต้องคิดมาก ตายซะ แป๊บเดียว นี่ ไม่ต้องรอ เสร็จแล้ว
내 마검이 벨 수 없 는 곳은 세상에 없다.
นะครับ เสร็จ quest ละ ได้ตังมาประมาณ 500,000 โอเค เสร็จแล้วกลับเมืองเลยครับ ไปส่ง quest ต่อ ผมจะไม่ลงต่อนะฮะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา นะครับ แล้วก็ไปส่ง quest เลย ปึ๊บ นี่เสร็จแล้ว เราก็จะได้ quest นี้มาต่อ quest นี้ ให้ทำอะไรให้มาเนี่ยฮะ มาหูกระป๋องตัวเล็กๆเนี่ยฮะ ซื้อมาสองหิน ซื้อหินได้มา2หินพอนะครับ
역시 힘.
ซื้อมา2หินก็ส่ง quest เหมือนเดิม โอเค แล้วนี่คือขั้นตอนสุดท้ายของ quest แล้วนะครับ ก็ กลับเมืองกลับ channel เลยครับ กลับเมืองไปเมือง70เลย ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ นี่ แรกเราอยู่เมืองนี้เราวาร์ปไป กดตัว N เลยครับ วาร์ปไปวินดี้เลยครับ ถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้ว นี่เราจะผ่าน quest ตรงนี้มาส่งที่แม่มด ยูเกียนะครับ
나랑 비슷해.
ปึ๊บ แน่
역시
โอเค แล้วมันจะ warp เรามาอีกเมืองเมื่อกี้ มันลงดัน จัดไป โอเค เราแข็งแกร่งแล้ว ตายหายหมด โอเค มา บอส บอสนี่แม่งโคตรกระจอก เรียบร้อย เสร็จสิ้น นี่ไง เราปลด awake ตัวละครเรียบร้อยนะครับ ขอข้ามไปนะฮะ
내 마검이 뵐 수 없는 데는 세상에 없다.
เรียบร้อยครับ กลับเมือง นี่ครับ
네,
เสร็จเรียบร้อย
기이한 편지를 주면
เสร็จสิ้นกระบวนการ นี่เราได้ดาบใหม่มาด้วย ครับปลดแล้วทำไงต่อ ผมแนะนำเลยนะครับ เนี่ย quest มันจะให้น้ำยา re skill มา ให้เราทำการ re skill ไปเลยครับผม พอรีเสร็จแล้ว ไป อัพใหม่ในห้องฝึกซ้อมได้เลย เราจะมาอัพ skill awake 2ด้วยไง นี่ครับ กดตัว K มาแล้วก็อัพไปเลย จะอัพตามผมเลยก็ได้นะ นี่ นี่สุด ปรับให้สุด ไปให้สุด ที่สุด ไม่ต้องก็ได้ ไม่ค่อยได้ใช้ แต่ละคนจะอัพอะไรก็แล้วแต่นะส่วนผมจะอัพแบบนี้พอ สอง skill นี้ไม่ได้ใช้อยู่แล้ว โอเวอร์2อัพแม่งให้หมด อัพไปสุด โอเค นี่ skill awake เราได้มาแล้วนี่ แค่นี้พอมั้ง อัพสักหน่อย skill นี้ นี่ อัพสักหนึ่งพอไม่เห็นแรง โอเค นี่ก็อัพ เรียบร้อย แค่นี้แล้วก็อัพ skill awake 1ที่เราไปปลดมา อัพหานี่เต็ม อัพนี่เต็ม อัพนี่เต็ม โอเค อัพนี่เต็ม ก็อัพหานี้ โอเคเหลือใส่ช่างมัน นะครับ นี่กดไปเลย apply นี่ครับเราจะได้ skill มาขอเรียง skill แป๊บหนึ่ง โอเค skill นี้ อันนี้อันนี้ ขอเรียง skill แป๊บครับ อันนี้ ไม่ได้ใช้ อันนี้ก็แล้วกัน อันนี้ โอเคใช้นี่แหละ ulti แล้วก็อันนี้ นี่ก็ไม่ได้ใช้ ขอเรียง skill สักครู่ ก็มีอะไร อันนี้ ปึ๊บ น่าจะใช้ได้ละ แล้วก็อย่าลืม ลากแหวนกับรองเท้าชมพูมาด้วย โอเคลอง test ดิ นี่ skill awake 2สุดยอด ปึ๊บแม่ โคตรเท่ ulti ไปสักดอก ได้แล้ว เนี่ยครับก็ประมาณนี้นะครับ skill Awake 2นี่ ปลดแล้วนะครับ ก็คลิปนี้ มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็เจอกันคลิปหน้า ต้องติดตามดูว่าผมสอนอะไรอีกนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากฮะก็สวัสดีครับผม อย่าลืมย่อยของด้วยโอเคไปละ